สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 15 กรกฎาคม 2563 นะคะ ค่ะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีมีนคนมีคู่ก่อนนะคะ ได้ไพ่ราชินีไม้ค่ะ Temperance 3เหรียญ Justice 10ไม้เท้า ไพ่ Death นะคะ สำหรับชาวมีนคนมีคู่นะคะ อาจารย์มองว่าตอนนี้คุณน่าจะ เพิ่งจบ ปัญหาไปกับ คนรักก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเราเทเขาหรือเขาเทเรา มันเหมือนการจบปัญหากันนะคะ คนที่เคยมีความมั่นคงต่อกันราชินีไม้ อะไรหลายอย่างมันได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง3เหรียญมือที่3เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นจะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด จากชาวมีนนะคะ Justice นะคะ ความยึดมั่นถือมั่นที่เราเคยเชื่อถือศรัทธามันหมดพลังไปแล้วอาจารย์มองนะคะ ในเมื่อไพ่สรุปเป็นไพ่เดท ก็น่าจะหมายถึงการ ตัดใจ กลับมามั่นคงกับตัวเองรักตัวเองเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ ชาวมีนเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ หรือถ้า ชาวมีนมีเรื่องของคดีความฟ้องร้องเรื่องสัญญาเอกสารอะไรเนี่ยจะถือว่าดี เพราะว่ามันจะหมายถึงการยุติเรื่องราวพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าแปลจากหน้าไพ่เนาะใครมีปัญหานี้อยู่เนี่ย นะเรื่องเอกสารทางการเงินทางแบงก์หรือ ทางเดินทางวีซ่าอะไรก็แล้วแต่จะคลี่คลายนะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาดูฝั่งคนรักของชาวมีนบ้าง เขาจะเป็นยังไงต่อเขารู้สึกกับชาวมีนยังไงตอนนี้ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วเนี่ย ตกลงว่าจะกลับมาดีกันจะคืนดีหรือเขาคิดยังไงอยู่นะตอนนี้นะคะ ไพ่ The Magician ไพ่3ถ้วย 2ดาบ ราชาเหรียญ 3เหรียญ 10ถ้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้อาจารย์มองว่าให้ใจเย็นๆนะคะ The Magic นะคะ อะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันมันเกิดขึ้นได้เนาะ3ถ้วยนะ ปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าที่ผ่านมา2ดาบจะมีการตกลงทำความเข้าใจกันพูดคุยกันแก้ไขปัญหาร่วมกัน ราชาเหรียญกลับมามั่นคงต่อกันได้นะคะ3เหรียญก็ต้องมาเจรจาปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน และไพ่สรุปเป็น10ถ้วยคือกลับมา รักชาวมีนเหมือนเดิม กลับมามั่นคงต่อกัน กลับมาแก้ไขปัญหาที่มัน ทำให้ชาวมีนเสียใจนี่แหละเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจนะคะอาจารย์มองประเด็นนั้นนะคะไพ่สรุปความสัมพันธ์ค่ะเป็นราชาถ้วย The Hermit 6 ดาบ 1 เด็กถือดาบ The Sun ใบอีกสุดท้ายนะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ Empress The Earth Mother นะคะ King of Chalice หรือราชาถ้วยนะคะก็แปลว่าความสุขความสมบูรณ์นะ เห็นไหมคะ ไพ่อาหารการกินวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยอิ่มหนำสำราญมีความสุขนะคะสรุปความสัมพันธ์น่ะถ้าเหินห่างกันไปหมายเลข9ไพ่คนแก่ไพ่พระฤาษี พอมี6ดาบเหตุการณ์จะค่อยๆคลี่คลาย Page of Swords นะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการ ตกลงร่วมกันการส่งข่าวสารข้อมูล The Sun ไพ่แห่งความสุขนะการวางแผนการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือวางแผนจะมีตัวน้อยๆด้วยกันก็ได้นะคะไพ่คนตั้งครรภ์เกิดขึ้น มีความสุขแน่นอนค่ะชาวมีนจะกลับมาแบบรักกันมากกว่าเดิมซะอีกนะคะ The Sun กับ The Empress นะคะดูคนโสดค่ะจะเป็นยังไง ปักนี้ความรักคนโสดเป็นยังไงนะคะ ความรักคนโสดปักนี้นะคะ คุณได้ไพ่10ไม้เท้า5ถ้วย1ถ้วย ราชินีเหรียญ ไพ่เดท ไพ่6ถ้วยค่ะ คนโสดนะอาจารย์มองความรักความผิดหวังที่ผ่านมาสิ่งที่เราผูกพันน่ะนะคะ สิ่งที่เราให้เขาไปเต็มร้อย ให้หมดทั้งหัวใจก็ได้แต่ ผลที่กลับมาคือความเจ็บปวด นะการโดดเดี่ยวการถูกทอดทิ้ง อ้างว้างเดียวดาย5ถ้วยใบนี้เศร้ามากนะคะ แต่ปักนี้คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามา1ถ้วยนะคะความรักใหม่ๆถ้าเป็นผู้ชายจะเจอผู้หญิงที่สะสวยผู้หญิงทำงานเก่ง มีสถานะทางสังคมที่ดีนะคะถ้าเป็นผู้ชายเจอหญิงแบบนี้หรือถ้าเป็นผู้หญิงคุณอาจจะเจอผู้ชายที่ค่อนข้าง ลักษณะเข้มหล่อนะคะ ดูดีเป็นคนนิ่งๆเงียบๆเฉยๆหน่อยนะคะเป็นคนทางไกลไม่ว่าจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศเป็นคนที่มีตำหนิมาก่อนก็ได้จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยลักษณะที่ คนโสดจะเจอนะหรือแม้กระทั่งมีเกณฑ์ที่เจอ คนที่เคยรู้จักกันมาก่อนจากความสัมพันธ์เป็นเพื่อนสมัยเป็นเด็กสมัยเป็นนักศึกษาแล้วอยู่ๆนั่นแหละคุณจะได้เจอแบบนั้นสำหรับคนโสดนะปักนี้นะ ถ้าเจอเพื่อนเก่าแล้วอยู่ๆเคยปิ๊งแล้วไม่ได้คบนั่นแหละมันจะเกิดอย่างนั้นได้นะคะก็ จะเป็นการเซอร์ไพรส์ความรักน่าดูเหมือนกันนะเนี่ยนะว่าอะไรที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้อะไรประมาณนี้นะคะ ขอไพ่คำแนะนำจาก Oracle นะคะ ไพ่การเดินทางนะคะ ไพ่ความเข้มแข็งแม้จะถูกทำร้ายจิตใจ ไพ่ชัยชนะ ความมุ่งมั่นทีมเวิร์กที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่า ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น ความเจ็บปวดการถูกตีกลางหัวใจ ความเจ็บปวดความผิดหวังจากความรัก มันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น มันจะทำให้คุณต้องการ ความสำเร็จที่งดงาม การได้ครอบครองค่ะแหวนนะคะ เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจ จากความผิดหวัง มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จุดประกายให้ คนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของ ความรักพัฒนาศักยภาพตัวเอง จนกระทั่งเป็นที่ต้องการของคนอื่น เป็นที่ดึงดูดให้คนเข้าหาได้ นะคะ อันนี้ทำสิ่งนี้รับรอง ความรักคุณจะมีความสุขเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ